ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านรายงานตัวกับรายการไจ้ไค่เล่าเจ้าสุขสุดสัปดาห์เมื่อใดปะกันแน่นอนหลังเคารพธงชาติยามแลงหลากหลายท่านกำลังตกวงนั่งแวดตะลุ่มขันโตกแล้วนะเจ้าหลากหลายท่านกำลังเออเนี่ยกินอยู่เนาะหลากหลายท่านกำลังขับรถอยู่ไปถึงบ้านเตือนหลากหลายท่านบอกอิ่มละนะเจ้าปกขาไก่ง้อนแล้วเรียบร้อยแม่กอยจะฟังสปาเรื่องราวจากรายการไจ้ไค่เล่านะเจ้าก็วันศุกร์เจ้าคุณผู้ฟัง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเอออันนั้นจบละ <laughs> ต้องบอกว่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเจ้าสองช่องทางการติดตามรับชมรับฟังวันนี้นั่นก็คือหน้าปัดวิทยุนะเจ้าโดยผู้บริการสถานีทุกท่านในการร่วมลิงก์สัญญาณและแห่งหนึ่งช่องทางก็คือช่องทางการไลฟ์นะเจ้าตั้งเพจของไจ้ไค่เล่าเนาะเพราะฉะนั้นสามารถติดตามกันได้เลยนะเจ้าและวันนี้สนับสนุนหลักโดยเจ้าโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่เจ้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็โตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้า Yaris Ativ เอช อี วี ถ้าก่อนก็ได้ฟังกันอยู่เนอร์สำหรับโปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้เนาะกำลังจะบอกว่านะเจ้า ช่วงเวลาเต้าใดถึงเต้าใดแล้วก็มีอะไรอย่างเกิดขึ้นพ้องสำหรับวันนี้เพราะฉะนั้นแม่กอยติดตามเลยเจ้าอ้าวบัดเสียเวลาคนว่าฟังเจ้าปะลุยเลยสำหรับสามข่าวจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยมาตั้งตั้งเก้ากันที่เรื่องของการเปิดแอร์แควนนะเจ้าบ้านจุ้งมามีนะแอร์นะอ่าแต่เพิ่นบอกว่าถ้าเปิดแอร์ผิดวิธีเนี่ยเสี่ยงน้ำตาลในเลือดเพิ่ม เจ้ากำลังมากึดใจกับหัวขยันขยันแอร์ก็ให้ความเย็นเนาะแล้วมันข้องเกี่ยวอะไรอย่างกันกับน้ำตาลในเลือดกินเข้าไปกะว่าอย่างใดนะเจ้าปะโทงงแต่เพราะฉะนั้นมาเช็คขึ้นชัวร์กันก่อนนะเจ้าจากข้อมูลที่บอกว่าเนี้ยการเปิดแอร์อุณหภูมิต่ำลงไปอย่างเช่นอุณหภูมิปกติทั่วไปเลยนะเจ้าเหือเปะเหือปังเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะเจ้ากันทวานนักละนี้ไปนี่คือยุ่งบอกก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ้าก็ต้องฟังเป็นเพราะอย่างหัวก็เอ่อเฮาจะมาม่วนมางานเหมือนหน้าฮ้อนนะเจ้าสี่สิบเอ็ดองศาแต่ว่าดัชนีความฮ้อนเนี่ยมันจะนักเหรอฮะเนี่ยนะมันจะนักกว่าสี่สิบเอ็ดองศาเจ้าแต่สิ่งที่บอกมานี่ก็คือเฮาอยากให้มันเย็นๆนะเอาสักสอง สามองศาพอเย็นมากไอ้เนาะ เอ่อรีโมทแอร์ในห้อง on air ของจุ้งบัดเดี๋ยวนี้ที่ประมาณยี่สิบสี่องศามอกบ่ฮะปฏิแต่แต่แต่แล้วน่าจะประมาณสักสามสิบห้าแต่ทีเนี้ยแหล่งเฮาเปิดแอร์นะเจ้าอุณหภูมิน้อยลงมอกใดนะเจ้าเปิ้นก็บอกว่า อยู่ในห้องแอร์ตลอดเหงื่อบ่ออกนะเจ้าอันนี้เสี่ยงน้ำตาลในเลือดเพิ่มเนาะอากาศถ่ายเทบ่สะดวกก็เสี่ยงติดเชื้อทีนี้ตังโฮงยาราชวิถีเปิ้นก็เลยชี้แจงว่าข้อมูลเนี่ยมันมีแต่บางส่วนแมันมีบาแต๊บางส่วน ตี้แต๊ๆก็คือตี้ว่าเมื่อเฮาหนาวจัดๆอะเจ้าร่างกายเฮาจะหลั่งอะดรีนาลีนเพิ่มนักขึ้นมันเป็นการกระตุ้นปล่อยกลูโคสจากตับนะเจ้าแต่ยังไปบ่ถึงในระดับที่กระตุ้นซิมพาเทติกเนาะทีนี้การอยู่ในห้องแอร์ตลอดเหงื่อมันบ่ออกการเผาผลาญพลังงานน้ำตาลในเลือดอาจจะบ่ลดลงแต่บัดใจเพราะว่าเป็นเครื่องปรับอากาศต่ออันเนี่ยเจ้าเพราะว่าถ้าระบบถ่ายเทอากาศมันบัดท่าเนี่ยนะเจ้ามันจะเยี่ยให้เสี่ยงติดเชื้อเนาะแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะอันเนี้ยแต่ยังบ่มีงานวิจัยมายืนยันนะเจ้าว่าการใช้แอร์เนี่ยจะเยี่ยให้น้ำตาลในเลือดปุ้งสูงขึ้นหรือว่าเยี่ยให้เสี่ยงเบาหวานกำเริบเพราะฉะนั้นเรื่องราวเนี้ยมันก็จะต้องแบบมีแต่บางส่วนมีบ่แต่บางส่วนไปถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องที่ถูกปรับอากาศไปแล้วละบอเฮาก็ต้องไปฮับอากาศต่างนอกแหมซ้ำห้องนะเจ้าจุ้งเกยสมมติว่าจะต้องอยู่ในที่อบรมแบบวันข้ามคืนหุ่งนะมันก็จะส่งผลทำให้มึงมังมึงมังส่วนใหญ่นะจ๊ะแต่จุ้งก็เลยบ่แน่ใจว่าเอ้ยอันนั้นมันคือเอ่อน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นกาหรือว่ามันอย่างใดกาแต่จุ้งรู้สึกว่าปะอึดอัดบ่ได้เจ้าก็จะออกมาตั้งนอกตั้งป้างก็ไปแบบถ้าออกมาตั้งนอกก็จะไปอยู่สักปืนต้นไม้เนาะเออเราจะได้ออกซิเจนเพิ่มเติมนักขึ้นนะเจ้าอันนี้เป็นข่าวบิดเบือนนะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะว่ามันไม่ได้มีข้อมูลวิจัยอะไรอย่างมาฮองฮับเนาะเพราะฉะนั้นแชร์ก็บ่ต้องเจ้าบ่ต้องอ่า มาถึงแห่งหนึ่งเรื่องจูหัวเรื่องกันเอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยติดต่อทำธุรกรรมการเงินผ่านหมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ฟังเจ้าก่อนที่จงจะมาฮอดมาเติงข่าวเนี่ยจงปะอยู่ตึงหมดนะเจ้า เอ่อสามธนาคารกรุงไทยก่อนบอกว่าสาขาไหนพ่องเนี่ยเนาะ <laughs> คือมันนักมันมีหัวข้อเรื่องที่ว่าธนาคารกรุงไทยให้บริการ ผ่านบัญชีไลน์ผ่านบริการออนไลน์ เค ที บี นะธนาคารกรุงไทยเปิดให้ยื่นกู้สินเชื่อผ่าน TikTok นะธนาคารกรุงไทยปล่อยสินเชื่อผ่านบัญชี TikTok ที่มีชื่อว่า เค ที บี เก้าสิบ ก็ได้ฟังเจ้าตึงสามข่าวนี้เปิ้นบอกว่าใส่หัวมนแกวดมันจะแตก็ว่ามันจะปลอมนะต้องตรวจสอบก่อนซึ่งทางธนาคารกรุงไทยเปิ้นก็แจ้งว่าบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยนะเจ้ามันหุมในการแปลงบัญชีปลอมมาจุมาล่ายมาลวงบอกว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์กานะเจ้าบอกว่าจะเป็น บัญชีไลน์กาหรือว่า TikTok กาเนี่ยนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเจ้าการให้บริการเนี่ยทางออนไลน์ของธนาคารกรุงไทยเปิ้นบอกว่าบ่มีเด็ดขาดอืมถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการเงินกู้เงินด่วนอะไรอย่างต่างๆให้ไปติดต่อที่สาขาที่ใกล้บ้านคุณผู้ฟังเต้าอันไปดำเนินการด้วยตัวเองไปหันเจ้าหน้าที่พนักงานว่าเรามาทำธุรกรรมที่ธนาคารกรุงไทยสาขานี้สาขานี้อย่างที่ออฟฟิศจุ้งจุ้งก็ใกล้นี่สาขาสี่แยกหนองหอยเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าเออไปหู้ไปหันเจ้าหน้าที่เราจะทำธุรกรรมอะไรอย่างเราก็สามารถทำได้ได้อันนี้ก็สบายใจนักกว่าแทนที่จะพกขาไกลง้อนแล้วก็พอก็โทรศัพท์เครื่องเดียวทีนี้เราก็บอกว่าอะไรอย่างมันมาพ้องเพราะว่ามิจฉาชีพมันสามารถก๊อปปี้นะเจ้าบอกว่าจะเป็นโลโก้กาหรือข้อมูลข้อความอย่างต่างๆกามันอัปเกรดเนอะประเดี๋ยวนะเจ้าเมื่อก่อนเราก็บอกหูคิงก็ได้แต่วันนี้พอเราหูแล้วข้อมูลบางส่วนสำรองมันก็เลยจะต้องแบบนี้อย่างใดก็ได้ให้มันลวกเหลือเฮาไอ้น่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องลวกคือตันมันก็ได้ฟังเจ้าบ่มีเด็ดขาดสำหรับธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอื่นๆกว่าจะมาถึงคราวนี้ก็ จุงนี้มาครบทุกธนาคารแล้วเจ้าบ่มีในเรื่องของการทำธุรกรรมในรูปแบบออนไลน์เนอะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าเพราะฉะนั้นในการจูหัวเรื่องที่ว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยนะเจ้าติดต่อมาเพื่อทำธุรกรรมการเงินผ่านเบอร์โทรอันนี้ก็ซ้ำหายเนอะการถ้าเกิดว่า ต้องการสินเชื่อกาหรืออะไรอย่างต่างๆกาบอกควรจะทางออนไลน์เนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเปิดช่องทางติดต่อพิเศษทาง ไลน์ ไอ ดี แอท หกหนึ่งแปด เอ็กซ์ วาย เอฟ อี วี พุทโธยาวเป็นเจิบคุณผู้ฟังเจ้าบอกควรนะเจ้าบ่ใจบัญชีไลน์ของเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยกันเลยเนอะอันนี้คือข่าวจุข่าวปลอมเน้นเน้นฝากกันเอาไว้ตัวเจ้าดูโอ้สี่ทะลุนเออ เนี่ยคือเรื่องที่จงอยากจะบอกนะเจ้าส่วนแหมหนึ่งเรื่องต่อมาอ่าก่อนที่จะไปยังข่าวแต่เจ้าวันก่อน มีคนโทรศัพท์มาเป็นเบอร์โทรปกตินั่นนะเจ้าและจุ้งก็ฮับสายนะคะก็ฮัลโหล แล้วจุ้งก็มีได้ยินเสียงปลายสายมีเสียงกดดังติ๊ดอีเหรอแล้วก็แปลงเสียงงามมาบอกว่าสวัสดีค่ะโทรจาก เอ ไอ เอส สำนักงานใหญ่อีเหรอโอ้กูเตือ เอ ไอ เอส จะโทรหานี่เปิ้นก็แบบหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าไอ้น้องคนต้องฟังจ้าแต่ปกติแล้วเนี่ยจุ้งกระจายสตางค์การโทรศัพท์กูเดือนนะเจ้า เพราะฉะนั้นบ่มีอย่างยกเว้นแต่ว่าถ้าเปิ้นจะมีเอ่อแพ็กเกจใหม่นะหรือว่าจะนำเสนออย่างก็จ้างเปิ้นจะมาผ่านทางข้อความที่มันเป็นช่องของอ่าเปิ้นว่าอย่างอะเจ้า ของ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  หน่วยงานหลักของเอ่อค่ายมือถือเออค่ายมือถือนี้เต้าอั้นนะเจ้าก็สัญญาณมือถือนี้เต้าอั้นบ่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเออฉันเป็นอันนั้นนี้นะจุ้งก็เลยถามไปว่าจุ้งก็เลยบอกเออเนี่ยการอยู่เจ้าบ่ตาเตื้อเอ็นเนาะแล้วก็บอกว่าแล้วจุ้งก็บอกอันถ้าเกิดว่าแมลงก็ก้อยโทรหาก็ได้เนอะเออตอนเย็นกี่โมงคะอีว่ะเออปกติแล้วนะเจ้าเจ้าที่ของของค่ายโทรศัพท์เนี่ยถ้าเปิ้นโทรมาเนี่ยเปิ้นก็จะพ้องเขาบอกว่าเปิ้นบอกว่าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะแล้วจะติดต่อกลับไปใหม่แล้วเปิ้นก็จะวางสายทันทีอันนี้มีการถามว่าเขาโทรหากี่โมงเลยบ่ะแล้วจุ้งก็บอกว่าโทรหาหลังเลิกงานโอ้ห้าโมงแลงมันโทรมาแตะคนได้ฟังเจ้าแต่จุ้งหันแล้วก็บอกว่าฉันบ่มีอะไรอย่างที่จะต้องข้องเกี่ยวกับคุณมิจฉาชีพเน้นๆก็เลยบ่าฮับมันโอ้ สองวันผ่านมามันก็บ่โทรเลยเฮ้ยให้อิดละคุณผู้ฟังเจ้าเออเนาะเล่นกับไผ่บ่เล่นแต่มานี่คือเรื่องของมิจฉาชีพยังคงมีอยู่เจ้าอืมแหมหนึ่งเรื่องต่อมา เม็ดแอปเปิล แอปเปิลคือผลไม้เม็ดในก็มีมาเปิ้ลบอกว่ามีพิษไซยาไนด์ว่ะโหแต่กันนี่เดี๋ยวก่อนเนอะขอพอกันเนอะอ่ะ เม็ดในแอปเปิลนะเจ้ามีสารประกอบที่ชื่อว่าอะมิกดาลินสามารถเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์ได้นะเจ้าอันนี้มันเป็นพิษเมื่อสัมผัสกันกับเอนไซม์ที่ย่อยในระบบย่อยอาหารนี่แล้วก็ตามนะเจ้าการที่เฮาโอ้ลืนไปแล้วยังไงนะอยากคือกินตึงเม็ดนงเม็ดในก็ได้ฟังเจ้าเฮาลืนเม็ดในตึงเม็ดอ่ะบ่เป็นหยังเพราะว่าเม็ดในมันแข็งอยู่นะเจ้าแข็งแรงอ่าแล้วก็จะป้องกันการย่อยสลายจากกรดในกระเพาะอาหารเปิ้นก็เลยบอกว่าขจายเอามันออกมา เวลาเรากินเพราะว่าเราขจายเอามันออกมาเหียนะเจ้าในรูปแบบของสารขับถ่ายเนาะแต่ทีนี้การกินเม็ดในแอปเปิลในปริมาณที่อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากในชีวิตประจำวันนะเจ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยปริมาณไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับคนเนี่ยจะต้องเคี้ยวแบบจนเหลวเล็ดอะคุณผู้ฟังเจ้าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเม็ดก็เม็ดในแอปเปิลนี่เต็มตี้ก็มีสักสองเม็ดบอกคุณผู้ฟังเจ้าหน่วยหนึ่งเนี่ยเนาะอืมเพราะฉะนั้น ถึงจะสามารถฮับไซยาไนด์ในปริมาณที่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะเจ้าถ้าเทียบกันกับการกินแอปเปิลประมาณซาวหน่วยในคาบเดียวอะสมมติเรามีแบบแอปเปิลซาวหน่วยพูดหน่วยเพคุณผู้ฟังเจ้า คือหน่วยเดียวก็แกนแก๊กละกับบ่นะบ่มีใครกินซาวหน่วยอย่างแน่นอนเนอะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราไปเออฉันเคี้ยวเม็ดในแอปเปิลไปแล้วเรียบร้อยนะเจ้าก็บ่เป็นอันตรายร้ายแรงต่อร่างกายแต่ถามว่ามันมีก่อนนะเจ้ามันมีคุณผู้ฟังเจ้ามันมีสารประกอบชื่ออะมิกดาลินเพราะฉะนั้นไผ่ที่จะบอกฉันจะต้องการไปจากโลกนี้ด้วยกันมีสารไซยาไนด์ในร่างกายก็ต้องกินแอปเปิลซาวหน่วยแล้วคุณผู้ฟัง จึงว่านะมันไม่ได้ตายเพราะไซยาไนด์ตายย้อนแกนตายย้อนกัดเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าเอากินมาพอให้พอดีกินเฮ้อระมัดระวังเจ้าแล้วจงเจ้าว่าเม็ดในแอปเปิลถ้าจะบัลลำเนาะแต่ถ้าเป็นเม็ดในบะไฟนะเจ้าเออเม็ดในบะเขือเออเม็ดในมังคุดเออเม็ดในบะต้องอันนี้ลืนบึกไปได้อยู่แต่มันมีไผ่เกี้ยวอ่ะจงว่าเจ้าก่อนอืมอันนี้เป็นเรื่องราวข่าวแต้คุณผู้ฟังเจ้าแต่ก็มีเรื่องราวอะไรอย่างแปลกๆเข้ามาเนาะแต่มันเป็นสิ่งที่บอกควรกินน่ะเอออ่ะเรื่องราวของสามข่าวจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเจ้าคุณผู้ฟังสามารถติดตามกันได้ที่ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนตี้เฟคนิวส์เซ็นเตอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม เออ หมายว่าจะจำมาได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณไถหน้าฟีด Facebook TikTok สนันปันปืนผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะเจ้าและถ้าเกิดว่าปะหันคุณผู้ฟังเจ้า โฆษณาเกินแต่ไออย่างที่มันว่นเวอร์ล้ำไปเนี่ยนะเจ้า คุณผู้ฟังหูแก้วแล้วเนาะคุณผู้ฟังฮ้องสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกกันได้เลยถ้าเรื่องนี้มันอุกหนาต่อชีวิตประจำวันของเฮาเนาะแต่บางเรื่องถ้าเกิดว่าเฮาปะแล้วมันก็แบบเออ จะมันเตอร์เฮาฮู้ละเฮาบ่สนใจมันมันก็จะแบบเป็น เอ ไอ ขึ้นมาให้เฮาพอแหมแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้มาทำละเรื่องนี้มาทำละเนี่ยนะเจ้าก็จิแจ้งสายด่วนอย.กันได้เลยขอบคุณเจ้าสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกเนาะอ่ะเรื่องของการเช็คข้อมูลข่าวสารจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะเจ้ามาถึงช่วงรู้ไว้ใช่ว่าเจ้าเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าจุ้งนำปาเรื่องนี้มาอู้ให้ฟังกันอยู่เจือๆว่าเฮากินหวานกินมันกินเกมมอกใดถึงจะกุ้มจะปอในระหว่างนี้ก็พอขี้ปุ่มตัวเก่าฮะ แต่เจ้าก็กินข้าวนึ่งกับปลาทอดนะเจ้า มาตอนมานี่ชาเย็นแหมแก้วปะลำเหมาะคุณผู้ฟังเจ้าแมลงนี่กดเอาไว้ในหัวแล้วนะเดี๋ยวฉันจะต้มเส้นหมี่ฮ้อนๆสักกำหนึ่งนะอุ้ยใส่น้ำส้มใส่พริกเนาะ ค่ะซดน้ำซุปเนาะเอีย อันที่จุงกึดใจพอนี่นะคุณผู้ฟังเจ้าโอ้ยทั้งหวานทั้งมันทั้งเค็มเออแล้วจุงกินมอกใดถึงจะกุ้มจะปอประเดี๋ยวนี้ต้องแบบกิ้งขึ้นคันไดกิ้งลงคันไดแล้วนะเฮ้ยตุ้ยขนาดนักเลยประเดี๋ยวนี้อ่ะอันตรายต่อสุขภาพจะเฮามาติดตามเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าใครที่ชมไลฟ์กันอยู่นะเจ้าเฮาขึ้นอินโฟกราฟิกขึ้นให้เลยเนอะอินโฟกราฟิกนี้นะเจ้าบอกกล่าวข้อมูลว่าเนี่ยใดอืม ถึงจะกินแบบปอหายปอดีคุณผู้ฟังเจ้าเคยนำเสนอเรื่องของเอ่อ เอ็น ซี ดี เอส เนาะอ่า เอฟ ดี เอ Say no เอ็น ซี ดี เอส นะเจ้าบริโภคหวานมันเค็มมอกใดให้มันกุ้มมันปอบ่เกินปอดีคุณผู้ฟังเจ้าหกหกหนึ่งจำไว้เลขที่ออกบ่ใจเนอะ <laughs> เอ้ยแล้วก็วันจันทร์ที่สิบห้าวันจันทร์ที่สิบหกเลยนะเอาหกหกหนึ่งให้น้อยบอกไอ้เนาะ หกหกหนึ่ง หกแรกนั่นก็คือความหวานหกที่สองก็คือความมันเลขหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือความเค็มนะเจ้าเปิ้นบอกว่าการกินหวานกินมันบ่ควรจะเกินหกช้อนชาต่อวันเค็มหนึ่งช้อนชาบ่ควรจะกินหนึ่งเกินหนึ่งช้อนชาต่อวันนะเจ้าทีนี้เปิ้นบอกว่ามอกใดคุณผู้ฟังเจ้าข้อมูลจากปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคต่อวันเนาะสำหรับคนไทยอายุตั้งแต่หกขวบขึ้นไปนะเจ้า ซึ่งเกิดจากความต้องการของพลังงานวันละประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่เจ้าเปิ้นบอกว่าน้ำตาลในหนึ่งวันบอกควรจะกินน้ำตาลเกินหกสิบห้ากรัมแล้วมันมอกหือนะกะว่าเนาะอันนี้มันเปาะถึงน้ำตาลกู้รูปแบบที่จะได้รับจากการบริโภคอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะเจ้าปอไปถึงน้ำตาลที่เติมลงไปในอาหารกันแหมตัวอ่ะสมมติว่าจุ้งบอกว่าแต่เจ้านี่จุ้งกินข้าวนึ่งกับปลาทอดมันก็บ่มีหวานแต่ถ้าเกิดข้าวนึ่งเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะแปลงเป็น แป้งเป็นไขมันเออแป้งเป็นน้ำตาลก่อนเออแล้วก็ถ้าเอาไปใจบอกกุ้มหมอปอน้ำตาลก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็ปอกอยู่แวดแอลเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเกิดมื้อเจ้ามีความเสี่ยงอ่าจุ้งกิน จุ้งกินหวานไปแล้วเรียบร้อยแต่เนี้ยยังไม่ได้กินไอ้อย่างที่แบบหวานแต่แต่ที่แบบใส่น้ำตาลเตื้อที่กล้าข้าวนึ่งกับปลาทอดนี่ไปละคุณผู้ฟังเจ้ากี่แคลอรี่แล้วก็บอกโหเนี่ยเนาะทีนี้เมื่อตอนตะกี้จงบอกว่าจุ้งกินชาเย็นไปแก้วหนึ่งนี่ขนาดประสั่งหวานน้อยเลยนะเจ้าทีนี้ไปแยงกอยพอน้องเปิ้นเอ่อชงแบบบ่ใส่น้ำตาลไปบ่ใส่บ่ใส่ปุ๊บโถเอาอันนมข้นใส่เป๊กหนึ่งอะคุณผู้ฟังเจ้า <laughs> หยอกลงไปเลยไอ้เนาะนี่ยังแบบได้ใส่ไซรัปเตอร์ไซรัปที่แบบมันกดปั๊มๆมันนะมันกดในห้างนี่คือกันนักแกแล้วอะเจ้ามันมันแบบเจ๊มันเกินหกช้อนชากันไปแล้วเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมลงแหมแล้วจุ้งจะกินว่าจุ้งจะต้มมีแล้วก็ใส่เอ่อกูอันปัญญังลงไปเฉพาะในน้ำซุปเนี่ยมันก่อนนักหนาเพราะว่าในน้ำซุปก็จะต้องมีน้ำตาลลงไปแสดงว่าจุ้งกินเกินแล้วจะหกสิบห้ากรัมเพราะทั้งนี้เพื่อที่บอกให้เราเติมน้ำตาลในอาหารจนเกินพอดีนะเจ้าองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเปิ้นก็เลยแนะนำว่าให้บริโภคน้ำตาลอิสระหรือ free sugar หมายถึง น้ำตาลที่มีการเติมลงไปในอาหารเนี่ยนะเจ้าน้ำผึ้งน้ำเชื่อมน้ำผลไม้ชนิดเข้มข้นเนาะบ่ควรจะเกินยี่สิบสี่กรัมต่อวันหรือว่าประมาณหกช้อนชาเนี่ยที่จงบอกไว้เพราะฉะนั้นไอ้ที่แม่กอยพอเนี่ยลดลดเพลาเพลากันไปพ่องเลยกันแล้วกันนะเจ้าเพราะฉะนั้นหวานมันเค็มฮื้อคือปอกกุ้มปอดีในในอินโฟกราฟิกนะเจ้าบอกคือว่าเฉพาะเราของน้ำตาลอย่างเดียวแต่คุณผู้ฟังจำเลขที่จงบอกเนื้อหกหกหนึ่งนะเจ้าหกแรกก็คือน้ำตาลบ่ควรจะเกินหกช้อนชาต่อวันเนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือมันน้ำมันแต่เจ้านี่ทอดป่านี่จงว่าบัจเจ้หกช้อนชาถ้าฉันประมาณสักสามปากได้อะกว่าจะได้ปลาทอดมานึ่งตัวเนี่ยเนาะเอออันนี้จงกินเกินวันไปละวันติดนี้ก็บ่ควรจะกินมันแหมเลยนะเจ้าแต่แต่ว่าวันซืนวันนึ่งนี่ก็กินกินข้าวกับปลาทอดตึงวันก็ถ้าฟังว่านี่ยังบ่าเอ่อบันนับเมนูอื่นผัดทงผัดไทยอย่างก็ว่ากันไปปลาท่องกงปลาท่องโกอ่ะ <laughs> เลยเป็นไขมันอื่นหลืนอยู่นี่เจ้าอ้าวแล้วก็แหมนึ่งก็คือนึ่งช้อนชาบอกควรจะกินเค็มเกินนึ่งช้อนชาต่อวันแต่ถามว่าในน้ำซุปต้องใส่อย่างไปพ่องเปิดเลอะมันเกินนึ่งช้อนชาเพราะถ้าเกิดว่าเรากินเกินมันจะส่งผลถึงนะเจ้าสุขภาพร่างกายที่มันเป็นหวานมันเค็มที่มันเกินพอดีเพราะเกินพอดีมันเสี่ยงต่อโรคและ อิน ซี ดี เอส เนี่ยนะเจ้ามันมาครบถ้วนนะความดันไขมันเบาหวานไขมันในเลือดไตตับปดโทโรคแพ็กเกจเพราะฉะนั้นแล้วแม่กอยกินให้มอกปอหายปอดีนะเจ้าขอบคุณอินโฟกราฟิกนี้ตัวนะเจ้าซาถ้าเกิดว่าทุกท่านเปิงใจอยากจะส่งต่อนะเจ้าเข้าไปที่หลากหลายแพลตฟอร์มแบบว่าจะเป็นอ่า ไลน์ Official นะเจ้า Facebook X Instagram YouTube นะเจ้า Search หา เอฟ ดี เอ ไทยนะเจ้าก็จะมีอินโฟกราฟิกเหล่านี้ต่างๆออกมาเราสามารถส่งต่อให้กับคนที่เราฮักได้เลยนะเจ้าขอบคุณนักๆกันเลยนะอ้าวช่วงต่อไปโอ้เวลาเหลือต่อใดบ่เดี๋ยวนี้จุ้งเหลือเวลาแหมประมาณสักก้อมหนึ่งเจ้าแต่ว่าเรื่องนี้น่าสนใจกับช่วงเวลาของจับเขาคุยนะเจ้าเราไปฟังคลิปเนาะจาก อย. News นะเจ้าอ่าเป็นคลิปที่มาจากเอ่อ YouTube ของ เอฟ ดี เอ ไทยเนี่ยไม่ยามไม่ยิงฟังตังเพแน่ป้อจับป้อใจสุมานะเจ้ามันแบบเจ้เรื่องตีไปละไปเรื่อยนะแต่จุงอยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังคลิปนี้แล้วจะได้มีความรู้สมมติซับเตอร์เฮาก็มีภรรยาเป็นสุภาพสตรีนะเจ้าและจะต้องใช้อุปกรณ์ชนิดนี้กรณีวันนั้นของเดือนอ้าวไปฟังกันเลยเจ้า
ข้อดีของผ้าอนามัยชนิดสอด หนึ่ง กระชับและคล่องตัว สอง ไม่หลุดไม่เปื้อนง่าย สาม ใช้ขณะอยู่ในน้ำได้ สี่ มีขนาดเล็กสะดวกพกพา ข้อเสียของผ้าอนามัยชนิดสอด หนึ่ง เสี่ยงระคายเคืองหรือติดเชื้ออย่างรุนแรง Toxic Shock Syndrome ซึ่งจะมีอาการเป็นไข้สูงเฉียบพลัน คลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนหน้ามืดท้องเดิน หรือมีผื่นแดงขึ้นตามผิวหนัง หากมีอาการดังกล่าวให้นำผ้าอนามัยออกแล้วรีบไปพบแพทย์ทันที สอง ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สี่ถึงแปด ชั่วโมง ไม่ควรใช้เกิน แปด ชั่วโมง เพราะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ สาม วิธีการใช้ยุ่งยากกว่าแบบปกติ
ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆจาก YouTube เอฟ ดี เอ ไทยนะจ๊ะบอกกล่าวเอาไว้ว่า ข้อดีของผ้าอนามัยแบบสอดนะเจ้าซึ่งเฮาฮู้กันอยู่แล้วแต่กี้เฮาพอคลิปจุ้งสรุปให้ฟังแหมน้อยนึงเนาะว่ามันมีความกระชับคล่องตัวมันบ่หลุดมันบ่เลื่อนไปตั้งได้นะเจ้าแล้วก็มัน เฮาสามารถลงไปในน้ำได้เออสำหรับใครที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะเจ้าหรือว่าวันนี้เฮาจะไปซ่อนป่าเออแต่เฮาจะไปตกจ๋ำแต่เฮ้ยเขาเป็นวันนั้นของเดือนเจ้าเออแดงเฮือแดงห้ามันก็บ่ใครท่าเนาะผ้าอนามัยแบบสอดจะช่วยได้นะเจ้าที่สำคัญคือมันมีขนาดน้อยคุณผู้ฟังเจ้าเป็นหลอดน้อยๆแบบพกพาจุ้งเกยใจก็อือ <laughs> กัวคุณผู้ฟังเจ้า <laughs> จุ้งก็จะใจผ้าอนามัยแบบปกติทั่วไปอ่ะแต่ทีนี้มันก็มีข้อเสียอยู่เนาะว่าเปิ้นจะต้องเปลี่ยนทุก สี่ถึงแปด ชั่วโมงบ่ควรใช้เกินแปดชั่วโมงนะเจ้าแล้วก็มันจะยุ่งยากไอตอนขั้นตอนในการใส่นะเจ้าอย่างที่สามคือมันอาจจะมีการระคายเคืองแล้วก็ติดเชื้อเนาะเออกูอ่านปัญญาบนโลกใบนี้มันมีตึงขาวตึงดำมันมีตึงดีตึงบดีมันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียฮือหูไว้ก่อนว่าประเดี๋ยวนี้ผ้าอนามัยมันมีอยู่เก้าแบบด้วยคุณผู้ฟังเจ้ามันมีเก้าแบบด้วยกันมันออกแบบมาเพื่อฮื้อเหมาะฮื้อกุ้มฮื้อปอของแต่ละคนปอไปถึงช่วงเวลาที่ควรจะใช้อย่างเช่นมีผ้าอนามัยแบบบางอ่าเหมาะสำหรับคนที่ใกล้จะหมดแล้วกาช่วงวันสุดท้ายของการเป็นเมนกานะเจ้าหรือว่าจะใส่ในช่วงแบบก่อนหน้าแน่น้อยหลังหน้าแน่น้อยเพราะมันจะมีแบบตกขงตกขาวอย่างประมาณนี้เนาะหรือว่าไม่ยามไม่ยิงที่จะต้องแบบไทยบงไทยแบบใส่ชุดสั้นๆผ้าอนามัยชนิดนี้เปิ้นก็จะสามารถช่วยนะเจ้าในการที่จะทำให้อ่ากู้อันปัญญางมันแบบดูดีดูงามกันได้อ่ะผ้าอนามัยแบบมีปีกเอาล็อกไว้เจ้าล็อกกับกางเกงชั้นในเพื่อที่บอกให้มันมันเบิร์นออกมาตั้งนอกมันเพอะเอ็เนาะคุณผู้ฟังเจ้าใส่ติดขอบกางเกงในเฮาก็จะยังคงสะอาดอยู่อืมแล้วก็มันจะมีแบบ มันมาหน้าเกินนะจ๊ะมันล้นออกมามันจะยิ่งให้ขอบกางเกงในเฮาสกปรกได้ก็เลยใส่แบบมีปีกอันที่มามีปีกแล้วได้คุณผู้ฟังเจ้าสำหรับไผ่ที่ขี้รำคาญหรือสำคนอาจจะแพ้เพราะว่าปีกนั้นมันจะควบกางเกงในตั้งนอก <laughs> ป้อใจก็จะเกิดมาออกไม่ยิงก็จะหัวอ๋อมันยังอย่างใดเนาะเออจะช่วยในการสะดวกสบายในการเดินการเตียวทีนี้พอมันบ่มีปีกอันนี้สะดวกแต่ถ้าเกิดว่ามันบ่มีมันก็จะเปื้อนหรือบางคนแพ้นะเจ้ากับขอบขาตั้งในเปิ้นก็จะใส่แบบบะหมี่ปีกได้นะเจ้าอย่างต่อมาก็คือแบบเมื่อคืนมันก็จะยาวเจ้าเหมือนเฮาใส่แพมเพิร์สลูก <laughs> ลูกหลานตานเต้ามันจะกุ้งเลยคุณผู้ฟังเจ้าไปแล้วก็จะเฮาจะบัลเลอะที่นงที่นอนก็ว่ากันไปหรือว่าอาจจะมันมีความยาวมันบัลเลอะตามเอ่อห้องของทวารอ่าของแม่ยิงกันไปนะเจ้าส่วนเมื่อวานก็จะว่ามันมีต้องมีความหนา <laughs> จะต้องมีความแบบกระชับนะเจ้าแล้วก็บ้านะแบบแบบซักได้อันนี้บ่ฮูบ่เกยใจเออเปิ้นบอกว่า ถ้าถามว่าสมัยตะกอนนี่มีก่อจุ้งมีอีแม่ก็จะใจลักษณะใส่ผ้าอนามัยแบบเฟตมามอ่าลักษณะเหมือนป้อใจจะออกรบคุณผู้ฟังเจ้าเวลาใส่แล้วก็จะเฟตมามคือม้วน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 แล้วก็เอามาเน็บไว้ตรงก้นนี่นะเออแล้วแม่ยิงเปิ้ลก็จะใส่เปิ้ลจะเอาผ้าสิ้นเก่าแม่เล่าให้ฟังนะเจ้าตบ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 นะเจ้าแล้วก็ใส่แล้วเอาสายหางฮัดเออปลอดภัยใจแล้วแล้วบอกก็ออกมาซักนะเจ้าเอออันนี้แบบเปลืองแต่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเนาะคุณผู้ฟังเนาะเปลี่ยนเจือๆอ่ะ อันเนี้ยแล้วที่อู้ถึงตะกี้ในคลิปคือผ้าอนามัยแบบสอดอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอย่างเช่นออกกำลังกายนักกีฬาว่ายน้ำคนไทยแบบหรือคนที่จะต้องไปทำงานตังน้ำเนี่ยเจ้าอันนี้ก็ จะต้องเปลี่ยนเจือๆเพราะมันมีขั้นตอนวิธีการใส่ที่ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนจะต้องใช้สำหรับคนที่เกยต่ออันแล้วมีแบบถ้วยเลยเนอะนะเจ้าถ้ามาแบบถ้วยอันนี้ ราคาค่อนข้างแพงจ้ะแต่ว่า สามารถใจได้เมินถึงสิบปีเพราะว่าถ้วยมันเป็นซิลิโคนหนึบๆซิลิโคนน่าจะเป็นชนิดเดียวกันกับที่เปิ้ลใส่นมใส่นมอ่ะคุณผู้ฟังเจ้าเออแต่ว่าเปิ้ลใจแล้วแล้วก็ต้องทำความสะอาดนะจ๊ะเพราะว่าเปิ้ลเป็นสิ่งที่บอบบางแล้วก็จะต้องเข้าไปอยู่ในมดลงมดลูกเจ้าจะต้องสะอาดผ้าอนามัยแบบถ้วยเนาะแล้วส่วนมากนี่นะเจ้าเอ่อจะเป็นที่รู้จักในแถบต่างประเทศบ้านเฮาก็ถ้าจะมีแต่โอ้จ้งก็บ่เคยใจจ้งกัวเจ้าแล้วก็มีผ้าอนามัยแบบเตียวโอ้มั่นใจลักษณะเหมือนใส่แพมเพิร์ส <laughs> อันนี้ก็ปฏิเสธมาได้มันคล้ายคลึงเหมาะสมกันกับแพมเพิร์สแต่ว่าการนอนบอกว่าจะนอนปิ้นจะรีบหรือไผ่นอนหายเจ้าที่นอนก็จะบัลเลอะไอ้เนาะเออเก้าแบบคุณผู้ฟังเจ้าบางอย่างหูจักบางอย่างจุ้งเกยหันบางอย่างจุ้งบอกเออจะอีก็เป็นมีกายเนาะอ้าวเพราะนั่นก็ถือว่าเป็นความรู้สำหรับแม่ย่าแม่หญิงนะจ๊ะอ่ะ ช่วงท้ายของรายการพอดีพอดี <laughs> สำหรับหลับคุณผู้ฟังเจ้าแต่ก็อ่ะตึงตาเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกันแล้วเนาะอ่ะเป็นเรื่องที่เราสามารถเฮียนหูได้นะเจ้าแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้ยมันมีจะอี้ตอยกายอ่ะพอจุ้งได้มาผลิตรายการได้มาทำรายการเกรดหูว่ามันมันมีข้อมูลที่บางเรื่องเราก็ฮู้บางเรื่องเราก็บ่ฮู้บางเรื่องก็กลายเป็นความรู้ใหม่นะเจ้าขอบคุณนักๆกันเลยเนอะและที่แน่นอนนะเจ้าแน่นอนของแน่นอนกันเลยสำหรับโปรโมชั่นพิเศษจากโตโยต้านะเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่กับการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะเจ้า Yaris Ativ เอช อี วี เนาะคุณผู้ฟังเจ้าฮับข้อเสนอพิเศษเด้อเนี้ยเนี้ย ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะเจ้าแล้วก็ยังมีฟรีประกันภัยจะนึ่งกันแถมที่สำคัญคือเปิ้ลฮับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสิบปีกันตัวนะเจ้า จุงถึงบอกว่าไปทดลองขับก่อนสำคนอาจจะเอ้ยรุ่นนี้ฉันกึดมาจากบ้านแล้วฉันแต่ว่าไปหันแหมรุ่นเนี่ยเออเปิงใจพอไปลองขับแล้วบอกอ๋อมันเป็นจะอี้แล้วมันมันตอบโจทย์ในการใช้งานของเฮานะเจ้าแล้วก็ เจ้าพนักงานฝ่ายขายของที่นี่นะเจ้าเปิ้ลอุ้ยบอกข้อมูลกันแบบชัดแจ้งชัดเจนนะแล้วก็ถ้าบอกว่าฟังมาจากรายการใจแค่เล่านะเจ้าเกียมเลย <laughs> เกียมฮับของแถมที่มากันแบบกล่องคลุโคโคนเนอะคุณผู้ฟังเจ้าฝากกันเอาไว้ตัวเนอร์ด้วยความห่วงใยแบบนักๆโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณกับ Yaris Ativ เอช อี วี นะเจ้าจังหวะที่ใช่ในแบบของเรานะคุณผู้ฟังเนอะเอาละสองสามนาทีส่งท้ายก่อนที่จะร่ำลากันไปนะเจ้าย้ำว่าเฮาปากันกู้วัน ศุกร์ <laughs> ขอฝากแหมหนึ่งเรื่องนะเจ้ายังตันอยู่เปิ้นฮื้อสมัครถึงวันที่ซาวนี้เนอะไผ่ตี้หุ่มกันล่นหรือไผ่ต้องการทำบุญได้หมดนะเจ้าเพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เปิ้นจะมอบให้กันกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อสนับสนุนโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรตินะเจ้าสำหรับกิจกรรมนี้ที่มีชื่อว่า Walk Run Bike แสงนำใจไทยทั้งชาตินะเจ้าเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเตื้อที่สิบเอ็ดเฉลิมพระเกียรติเออ เดี๋ยวน้องจะขึ้นอินโฟกราฟิกให้นะเจ้าเราจะได้สแกน คิว อาร์ Code แต่ละแรกแล้วก็สมัครเลย เยาวชนนะเจ้าอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปีก็สมัครสองร้อยสี่สิบนะเจ้าแล้วก็ คนใหญ่อย่างเฮาเฮานะเจ้าสามร้อยหกสิบบาทเนาะแล้วเราจะล่นกันวันที่สองพฤศจิกายนนะเจ้าพิกัดท่านเลยต่ำศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเป่งและเป่งลึงห้ากิโลสิบกิโลนะเจ้าสมัครกันได้เลยเนาะย้ำ no stop no stroke นะเจ้าการออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลโรคสโตรกก็คือแค่ขยับอะเจ้าเฮาก็จะเงี้ยให้เส้นเลือดระบบเลือดของเฮาไหลเวียนและเจ้าออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีอันนี้บอกต่อเก่านะเจ้า ขยับกระปากคุณผู้ฟังเจ้าแข้งขานี่ปะโถขึ้นคไดกรรมนี่เป็น <laughs> อันน้องนุ่งก็ยูปียูป้ามันขึ้นไปนะเจ้าขาลงนี่กิ้งอุ้มลุมอุ้มลุมลงแล้วบ่ไหวต้องออกกำลังกายแล้วนะเจ้าอ้าวไปสมัครกันแน่คุณผู้ฟังเวลาเสี่ยงแล้วกันของแต่เดี๋ยววันศุกร์หน้าปะกันใหม่อย่างแน่นอนวันพุธวันฮือวันเสาร์วันอาทิตย์นะเจ้าเจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปเหมือนเดิมกับรายการสำหรับเด็กละอ่อนนะเจ้าติดตามกันได้ซึ่งฟังกันได้ทุกเพศทุกวัยนะเจ้าตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปช่วงเวลาเดียวกันกับรายการเล่าข่าวเจ้านี้เนอะ และเดี๋ยวใจแค่เราปากกันใหม่ศุกร์หน้านะเจ้าส่วนวันจันทร์แม่กอยสำหรับการติดตามรับฟังข่าวเหมือนเดิมเจ้าไว้งามๆสำหรับผู้อำนวยการสถานีโฮมลิงก์สัญญากันในวันนี้นะเจ้าพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนเจ้าขอบคุณสำหรับสปะข้อมูลกับโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เจ้าแล้วก็โตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะเจ้าตึงที่ชมผ่านกันช่องทางการไลฟ์แล้วก็หน้าปัดวิทยุเนอร์มีความสุขทุกท่านทุกภารกิจแล้วก็ขอให้สุขภาพดีกันทุกท่านทุกคนไปเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจุ้งจาปุชยาพร้อมน้องทีมงานกับรายการไจ้ไค่เล่าร่ำลาไปก่อนสวัสดีเจ้า